กันนะ
เต้นได้นะด้านหน้า
ฮะ
เต้นได้นะ
ลุกขึ้นเต้นได้นะ
อ๋อลุกไม่ได้ใช่ไหม
เอาน้องบอกว่าไม่มีในคิว
พี่มีเพลงพิเศษค่ะลูก
ไม่มี
เ
คะ
ใช่ครับ
พี่จะไม่เขียนบอกหมดทุกเพลง
ออ
ใช่พี่ก็มีเซอร์ไพรส์บ้าง
เซอร์ไพรส์
เออ
ไม่ใช่หนูรู้กันหมดว่าร้องเพลงอะไร
บ้างอะไรบ้าง เออ
ไม่เอาใจเย็น
เดี๋ยวก็เปิด Google รอกันหมด
ใจเย็นใจเย็น
ๆไม่ไม่โหดไม่โหด
ไม่
เพลงอะไรซีโดมดรีม
ไม่เราจะบอกว่าน้องๆอะโอเคร้องได้
อ่า
แต่คุณแม่บางคนเนี่ยเฮ้ยไอ้ลูกเอ้ยเปิด Google ให้แม่หน่อยลูกร้องยังไง
เออ
ขอดูเนื้อหน่อย
เนื้อร้องตามนะ
อ่า
น่ารักมาก
อะไรนะคะ
เพลงต่อ
อะไรนะคะ ฮะ อะไรของหนูลูก
<laughs>
Girl Generation เหรอคะ อ๋อแทที่ซอ
แทที่ซอ
Girl Generation อะไรตอนนี้เขากำลังนี่เขาจุงกิกันมาเมืองไทย
ไป เออจงกี้
เออ อ๋อ ซามิดาซามิ
เดี๋ยวนะ พี่ใช่เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่
นี่รุ่นจุงกินี่อะไร
จุงไก่
อ่า
นี่อะไรนี่อะไร
จุงเป็ด
เออจุงกิมาไม่ได้ดูเลยวันนี้
เออไม่เป็นไรไงเรามา
ไม่เป็นไร ไม่ต้อง
อ๋อ
ให้ความสุข
ไปดู
อยากฟังอ๋ออยากฟังพี่ร้องเพลงนี้
แบบนี้
อ่า
เออลอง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 
อ๋อร้องอะไร
โอ้ สมิดาโซ อ่า
왜 오 빠
อ่า
อ๋อจะโอ้ละ
야 어떡해 야
อ่า
야 오빠
โจ้เลยเคอ่ะ
초콜릿 야 초콜릿 야
ฉงฉงฉงฉีฉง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 
เอานิดนึงไหมเธอร้องเพลง Every Time กันได้
อ่านิดนึงนิดนึง
อ่ะไอ้
ไม่ใช่เหรอ
อ่า
ไม่ใช่เอาเพลงไอเนี้ยที่พี่แก้ม cover อ่ะ
อ๋อ You are my everything
เดี๋ยวมันจะมีตอนที่นางเอกกับพระเอกแบบจะจูบกัน
อ๋อ
เออ
แล้วพี่แก้มร้องขึ้นมานะ
เออเออเออโอเคโอเค
พอแสงอาทิตย์ผ่านเข้ามาปุ๊บร้องอะนะ
อ่ะโอเคเดี๋ยวนะ เอานะเอานะเดี๋ยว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  เดี๋ยวนะสามสี่ เฮ้ยเขาจะตั้งใจฟังฉันร้องไหมเนี่ย เขาไปดูคู่เธอหมดสิ
มันได้
ฉันจะยืนตรงนี้ฉันจะดู
มันประกอบกัน อ่า
โอเค ฉันลงได้ไหมฉันลงได้
มือนางเอกต้องมาเกาะตรงนี้ละเร็ว
พี่เป็นแฟนพันธุ์แท้ขนาดนั้นเลยเหรอ
เอานะ You are my everything 빛처럼 쏟아지는 운명의 그대라는 사람을 만날 때 난 정말เนี่ยเขาก็ไม่ฟังพี่ร้องแล้วอ่ะ
นี่ไงเพลงมันจบพอดี โฆษณาขั้น
จบท่อนแล้ว
เขาไปดูเธอสองคน
นี่ไงหมอคังไง
หมอคังอะไรคะ
ชื่อเต็ม หมอสัง
หมอ
ชื่อเต็มชื่อหมอสัง ครับผม ครับ เก่งมากลูก ภาษาไทยได้เต็มแน่นอน
เอาละเอาละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอ้า
อ่ะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วร้องเพลงเถอะ
อะไรอะเมื่อกี้ไม่ได้ร้องเลยอะ
เมื่อกี้โอ้โหเมื่อกี้ไม่ร้องอีกเหรอ
ดีแล้วนะเมื่อกี้ อะไรนะคะ
เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่ใช่ไหม
ไม่เอาหมอสั่งแล้วนะเอาไม่เอาหมอสั่งแล้วโบกมือกันใหญ่
เออ
เอาเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะถ้างั้นนะ
เร็ว เออเออเออ
Here I am To you. I hope that someday you will realize that I can see forever in your eyes, and I wish I do become true. I am lost. <laughs>
ให้จบเพลงนี้ให้จบเพลงอีกนิดนึง
I am lost without you. You are my everything. แหมร้องเสียงสูง
บอกเขาไปว่าสาเหตุที่รู้จักเรื่องนี้เพราะอะไร
นายก <laughs> อ๋อไม่กันบังคับดูกันเขาไปฟิตเนสแล้วเขาก็
คือผมมาเริ่มจากนายก <laughs> บอกว่าให้ลองดูผมก็ไปลองดูตอนแรกผมก็แบบไอ้พวกที่แบบดูเกาหลีอะไรกันดูกันทำไมอะไรอย่างเงี้ย
ชอบว่าแก้มชอบ Girls' Gen นู่นนี่นั่นชอบว่าที่แก้มดูเกาหลีอะไรเงี้ยแบบ
พอ
อะไรอ่ะทำไม
ไป
นี่ก็
อ่ะ
ดูปุ๊บ
โดนว่า
พอดูเองเป็นยังไง
บาบอคอแตก <laughs> ติดงอมแงม
ไม่ได้นอน
โอ้
ไม่ได้นอน
แล้วก็เปิดให้พวกนี้ดูครับผม
ก็ดูกันติดต่อกันมาครับผม
ก็เลย ปริยายนั่นแหละก็เลยแบบมีความสุขกับการได้ดู เรื่องนี้
ใช่ซึ่งสิ่งที่เราพูดกันมานั้นไม่ได้เกี่ยวกับเพลงต่อไปเลย
ไม่เกี่ยว
ใช่
ครับผม
เพราะเพลงต่อไปนั้นเป็นเพลงที่
และหลายๆคนที่รอพี่บี้อยู่นั่น
ก็บอกว่า
ก็เลยแบบเอ๊ะเมื่อไหร่จะ
เมื่อไหร่จะลงสักที
หนูขอโทษนะคะ
ขอน้องนะน้องนานๆได้มา
พี่
เดี๋ยวผมลงแล้วฮะผมขอเพลงสุดท้ายแล้วนะฮะ
เชียงรายนะขอน้องขอน้อง
หนูขออีกเพลงเดียวหนูขอโทษที่
พอผมจบเพลงนี้ปุ๊บพวกพี่ปรบมือไล่ผมเลยนะ
หนูเล่นตลกอะไรกันไม่รู้ค่ะพี่หนูขอโทษ เดี๋ยวพี่บี้มาแล้วลูกไม่ต้องกังวล
อ๋อ
เออ
What?
โอ้
คุณขาเธอเหรอ
สวัสดีค่ะ
สุเธอเนี่ยฮ่าเนี่ยสู้ไหมฮะ
สวัสดีค่ะ อย่าออนนี่ออนนี่ออนนี่
โจ้เลยข้าดิ โอ้ว้าวว้าว
ภาษาอะไรคะขอโทษ
ไม่รู้เหมือนกัน
เหมือนพี่ไม่ได้พูดอ่ะ
พอดีดูเมาคีมาด้วยเมื่อกี้นี้ก็เลยแบบ
ผสมกันทุกเรื่องเลย
ผสมกัน
ดี
อ่ะ
เพลงสุดท้ายละที่ก่อนที่เราจะได้ไปพบกับโชว์จากพี่ชายสุดน่ารักของพวกเราซึ่งตลอดไปตลอดแบบ
ครับ ครับผม ใช่
อลังการงานสร้างมากสำหรับพี่ชายคนนี้นะคะเป็นพี่ที่อยู่ในใจทุกคนเสมอเลยนะ
ครับ
เรามา warm up กันก่อนดีกว่า
คะ ใช่ค่ะ
นะครับผมมายืดเส้นยืดสาย warm up รอให้พี่กันดีกว่าเพลงนี้ครับผมมาเต้นด้วยกันนะครับ
วู้ แวบเดียวแค่ดูร้องสิ ทำให้รู้ว่าเธอน่ะพี่เหนื่อยมากช่วยพี่ร้องหน่อย
อยากบอก
จริงปะ
จะรีบมากไปกลัวมันไม่ดีไม่งาม เฮ้ แค่บอกทำเป็นเอาเข้าทำเป็นมาดูใช้เบอร์ จนเธอก็นำสิจ๊ะ
ทาง
เราเอ๋ย
อยากบอกที่หมายถึงบ้านให้รีบโทรหา
เอาจมน้ำเต้นเหมือนเดิมมาเบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า วิ่งกันทุกคน
มา
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรักษา หัวใจ
ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอา
กลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทรโอ้โอ้โอ้ เอาพี่อุ้มจูเนียร์มาสิพี่อุ้มจูเนียร์
ใจคงขาดวิว
มาเต้นกันหน่อย มาแล้วมาแล้ว
ไม่เป็นนะไม่เป็น ไม่เป็น
โอ้ โหโอ้โห
ดีไว้ก่อนและดี
ช่วยกันร้องหน่อยมา
เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ เดี๋ยว
แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า โอ้โห จูเนียร์แรงมาก
สู่บริการรักษา
หัวใจ
ลงทะเบียนฝาก
ไว้ตัวเอากลับไปใจไม่เก็บรักษา
ตรงนี้
แค่แต่ เก็บมา
ฝากไว้กับ
ฉันนะหัวใจของเธอ
แลกเบอร์โทร โอ้โหโอ้โห
โอ้โหได้ตังค์เต้นแรงใช่ไหม มาช่วยกันต่อมา จะได้ยินเสียง
รอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า
เอาเถอะ
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรักษา หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอและเบอร์โทร โอ้โอ้โอ้ เบอร์โทร จะได้ยิน ว่าแบบ
แต่ว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า
ไม่ดึงแหวนลูกไม่ดึงแหวน
โอ้โห ฉันกำลังเข้าสู่บริการรักษา หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา
โอ้โห
ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แน่แน่ เห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้ ถ้าจบ
สุดยอด
ขอบคุณมาก ๆ ครับผม
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
การแก้มและโดมค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือ สุดยอด
มาค่ะ มันไหม มันไหม เดี๋ยวตอนนี้จะให้สามคนนี้ไปพักแล้วเดี๋ยวเขาจะขึ้นมาพร้อมความสนุกสนานที่ดับเบิล
อ่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสามท่านด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
สุดยอดครับผม
เดี๋ยวขึ้นมาใหม่เดี๋ยวขึ้นมาใหม่
อย่าเพิ่งไปไหนนะเพราะเดี๋ยวพวกเขาจะกลับมาสร้างความสนุกอีกค่ะ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้ เชื่อว่าหลาย ๆ คนเนี่ยรอคอยซุปตาในดวงใจของเรา